SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ โจ ฮาร์ท ตำนานเรือใบที่เกือบดับแต่ยังกลับมาได้ ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ เมื่อช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งในข่าวที่น่าสนใจสำหรับแฟนบอลอังกฤษ โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นคือการที่อดีตผู้รักษาประตูของพวกเขาอย่างโจ ฮาร์ทเตรียมจะประกาศแขวนถุงมือหลังจบฤดูกาลนี้ โดยถ้ามองย้อนกลับไปถึงเส้นทางก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าการเดินทางของนายด่านรายนี้มีทั้งช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมประสบความสำเร็จ รวมถึงช่วงเวลาสุดพลิกผัน ถึงขั้นทำให้เขาต้องควานหาจุดมั่นคงในอาชีพอยู่นานหลายปี จนเขาสามารถกลับมาทำผลงานที่โดดเด่นได้อีกครั้ง ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเฝ้าเสา ชาลส์ โจเซฟ จอห์น ฮาร์ต หรือโจ ฮาร์ต เริ่มต้นลงเล่นฟุตบอลอาชีพเป็นครั้งแรกกับสโมสรในบ้านเกิดอย่างชูสบิรีทาวน์ซึ่งเขาเริ่มขึ้นชุดใหญ่ในเดือนมกราคมปี 2003 และเขาก็อยู่ที่นั่นประมาณ 3 ปีครึ่ง และถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าสนใจ ก่อนจะเป็นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดึงเขาไปในราคาแค่ 600,000 ปอนด์เท่านั้น ซึ่งในช่วงแรกที่เขาอยู่กับแมนซิตี้ โจ ฮาร์ตก็ได้เฟ้นหาประสบการณ์กับการยืมตัวหลากหลายสโมสร ทั้งกับทรานเมียโรเวอร์ส แบล็กพูลจนมาเริ่มฉายแววกับการเฝ้าเสาที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ในช่วงฤดูกาล 2009-2010 และพอเข้าสู่ฤดูกาลถัดมาตัวของโจ ฮาร์ตที่อายุประมาณ 23 ปี ก็เริ่มได้ลงเฝ้าเสาจากการให้โอกาสของกุนซือชาวอิตาเลียนอย่างโรแบร์โต มันชินีและเพียงแค่ปีแรกในการเป็นมือหนึ่ง โจ ฮาร์ตก็ประสบความสำเร็จร่วมกับสโมสรในทันทีโดยการคว้าแชมป์ FA คัพหลังเฉือนชนะสโต๊กซิตี้ไปได้โดยสกอร์ 1-0 แถมในพรีเมียร์ลีกโจ ฮาร์ตก็มีผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมจนคว้ารางวัลถุงมือทองคำมาครองได้อีกด้วย ต่อมาฤดูกาล 2011-12 ปีที่ 2 ของโจ ฮาร์ตในการเป็นตัวจริง แล้วเขาก็ยังรักษามาตรฐานที่เคยทำไว้ได้ดีในปีก่อน โดยการทำไป 18 คลีนชีตจากการลงเฝ้าเสา 38 นัดในพรีเมียร์ลีกคว้าถุงมือทองคำเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน อีกทั้งโจ ฮาร์ตก็ถือเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวดในการพาเดอะซิติเซนส์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกมาครองได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการปาดหน้าคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายจากประตูที่โค่นลือลั่นของเซคิโอ กุนอาเกโร ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทำให้โจ ฮาร์ตก็ได้กลายเป็นมือหนึ่งแบบเต็มตัวให้กับสโมสร และตัวเขาก็ได้เฝ้าเสาช่วยทีมอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปี ฝากฝังผลงานและตัวเลขเอาไว้มากมายทางการเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมทุกรายการทั้งสิ้น 348 นัด เก็บไป 137 คลีนชีตคว้ารางวัลถุงมือทองคำ 4 สมัย ซึ่ง 3 จาก 4 สมัยเป็นการได้แบบติดต่อกัน พร้อมทั้งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย FA คัพ 1 สมัย และแชมป์ลีกคัพอีก 2 สมัย แต่แล้วอนาคตที่สดใสของโจ ฮาร์ทกลับต้องมัวหมองในทันที เพราะเมื่อเข้าสู่ปี 2016 การเข้ามาของกุนซือมือฉมังอย่างเป๊ป กัวเดียโอลาได้มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นชุดหลักไปหลายคน ไม่เว้นแม้แต่ตำแหน่งผู้รักษาประตู จากมือเก้าอย่างโจ ฮาร์ทกลับกลายเป็นคลาวดิโอ บราโวที่ก่อนหน้านี้เพิ่งทำผลงานได้อย่างเข้าตากับการลงเล่นที่บาร์เซโลนาส่วนตัวของโจ ฮาร์ทกลับไม่มีที่ยืนภายในทีม เพราะมือสองของแมนซิตี้ในเวลานั้นคือวิลลี่ กาบาเยโร นั่นเลยทำให้โจ ฮาร์ทต้องหาโอกาสลงเฝ้าเสากับสโมสรอื่นเป็นการชั่วคราว โดยในปีนั้นเขาได้โอกาสจากทางโตริโนให้ลองมาหาประสบการณ์กับการลงเล่นในเซเรียอา ต่อให้โจ ฮาร์ทจะได้กลับมาลงเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่ง แต่ผลงานของเขาในลีกอิตาลียังถือว่าไม่ดีเท่าที่ควร โดยการลงเฝ้าเสาเกมลีกไป 36 นัด แต่เก็บมาได้แค่ 5 คลีนชีทเท่านั้น พอกลับมาจากการยืมตัวที่โตริโนฝั่งของเป๊ป กัวเดียโอลาก็ยังไม่คิดที่จะให้โอกาสโจ ฮาร์ทได้อยู่กับทีมต่อไป เนื่องด้วยปัญหาหลักที่เป๊ปมองว่าโจ ฮาร์ทไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูที่จ่ายบอลสั้นและยาวได้ดี นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แมนซิตี้ไปคว้าตัวเอเดซอน โมราเอสเข้ามาเพิ่ม และมันก็ยิ่งทำให้ตัวของโจ ฮาร์ทดูหมดอนาคตกับทีมไปโดยปริยาย และนับตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาชีวิตการค้าแข่งของโจ ฮาร์ทก็แทบจะดิ่งลงคล้ายกับหุ่นที่ตกตัวแดง เริ่มจากการไปยืมตัวที่เวสต์แฮมซึ่งเขาได้ลงเล่นเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเพราะผลงานการเซฟไม่ค่อยดีแถมเสียประตูค่อนข้างเยอะ จากนั้นในปี 2018 แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ขายโจ ฮาร์ทให้กับเบอร์ลีที่ราคา 3.5 ล้านปอนด์ ปีแรกกับการลงเล่นให้เบอร์ลีเขายังพอได้โอกาสให้ลงเล่นอยู่บ้าง แต่ผลงานการเสียประตูยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ส่งผลให้ปีนั้นโจ ฮาร์ทก็ถูก drop เป็นตัวสำรองยาว ประกอบกับเป็นช่วงเวลาที่นิกโป๊ปทำผลงานได้อย่างเข้าตาและกลายเป็นมือหนึ่งแทนที่เขา นั่นเลยทำให้แทบไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับผลงานในฤดูกาลถัดมาเพราะโจ ฮาร์ทได้ลงเล่นให้กับเบอร์ลีในเกมบอลถ้วยเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้น แต่เขากลับพาทีมเสียไปมากถึง 7 ประตู ก่อนที่ในปี 2020 คราวนี้โจ ฮาร์ทก็ได้โอกาสกลับมาอยู่กับทีมใหญ่อีกครั้งอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ทว่าช่วงเวลา 1 ปีกับการอยู่ที่สเปอร์สแทบไม่มีอะไรให้น่าจดจำ เพราะเขาเป็นเพียงสำรองก้นด้านของฮูโก โยริสและได้โอกาสลงเล่นแบบประปรายในรายการบอลถ้วย แล้วเขาก็จำเป็นต้องชีพจรลงเท้าอีกครั้ง เพราะในปี 2021 สโมสรเซลติกในลีกสกอตแลนด์เป็นฝ่ายที่ยื่นข้อเสนอ 1 ล้านปอนด์เพื่อดึงประตูจอมเก่าอย่างโจ ฮาร์ทมาลองเฝ้าเสาให้กับพวกเขา ซึ่งกับทัพม้าลายขาวเขียวก็ได้ทำให้มือกาวชาวอังกฤษกลับมามีช่วงเวลาที่ดีได้อีกครั้ง โดยผลงานปีแรกที่เซลติกเขาลงเฝ้าเสาเกมลีกไป 35 นัด เสียแค่ 19 ประตู แถมเก็บไปได้ถึง 19 คลีนชีทมากที่สุดในลีกสกอตแลนด์ รวมไปถึงยังช่วยให้ทีมคว้าดับเบิลแชมป์จากการได้แชมป์ลีกและแชมป์สกอตติชลีกคัพมาครองได้อีกด้วย จากนั้นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโจ ฮาร์ทในวัย 35 ปีก็ยังคงได้ลงเล่นช่วยเซลติกต่อไป โดยผลงานในปีนั้นเขาลงเล่นเกมลีกไป 37 นัด เสีย 30 ประตู แต่เก็บไปได้ถึง 16 คลีนชีทซึ่งมากที่สุดเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน พร้อมทั้งคว้าทริปเปิลแชมป์ภายในประเทศมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ถือเป็นช่วงเวลา 2 ปีที่กู้ฟื้นคืนฟอร์มพลิกโฉมโจ ฮาร์ทให้กลับมาโดดเด่นได้อีกครั้ง จนมาถึงฤดูกาลนี้ 2023-24 แม้โจ ฮาร์ทจะอายุมากถึง 36 ปี แต่เขาก็ยังได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่นเป็นมือหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตัวของโจ ฮาร์ทก็ได้ออกมาประกาศผ่านสื่อโซเชียลมีเดียว่า เขาจะประกาศแขวนถุงมืออย่างเป็นทางการหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเขาจะมีอายุครบ 37 ปีในช่วงกลางเดือนเมษายน และเตรียมปิดฉากการเฝ้าเสาในฟุตบอลอาชีพที่ยาวนานกว่า 20 ปี จากผู้รักษาประตูตัวท็อปที่ประสบความสำเร็จมากมายรวมกับสโมสร กลับต้องมาเจอจุดหักเหครั้งใหญ่ ที่ทำให้เขามีเส้นทางอาชีพที่ขรุขระและยากลำบากอยู่นานหลายปี แต่มาถึงตอนนี้โดยการที่เขาได้รับความเชื่อใจจากยอดทีมในลีกสกอตแลนด์ก็ได้ทำให้โจ ฮาร์ทกลับมาดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อย่างไรก็ตามการรื้อฟื้นผลงานในรอบนี้ก็น่าจะทำให้ช่วงเวลาโค้งสุดท้ายของเขาในอาชีพมีความทรงจำทิ้งทวนที่น่าจดจำก่อนที่โจ ฮาร์ทจะอำลาวงการฟุตบอลอย่างเป็นทางการในช่วงกลางปีนี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ